สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็สวัสดี สวัสดี แม่ยังไม่ได้ไปวัดนะ เพิ่งตื่น ตื่นบ่ทัน <laughs> คือเก่า คือเก่า ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ วันนี้ไปปล่อยเยอะมาก กบก็ 100 กว่า 60 60 โอ้ เกือบ 200 ชีวิตวันนี้ ไหนจะปลาหมอ ปลาไหลอีก ปลาไหลอีก ปลาไหล 54 ตัว ไม่รวมกับของแม่กับลูกกบ เยอะเยอะวันนี้อีกสักครู่นะคะ แล้วก็แม่ลืมเล่าความฝันให้ฟัง คืนเมื่อวานก่อนน่ะ แม่ฝันเห็นลูกอุ๋งอิ๋งอะตัดผมสั้น ตัดผมสั้น ในความเป็นจริงการทำนายมันก็คือเพิ่นพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนั่นล่ะ ตัดผมสั้นน่ะ ถ้าไม่สบายอยู่ก็จะหายแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ในความเป็นจริงคือมันขี้หก มันเป็นเรื่องโกหก มันเป็นเรื่องโกหก อย่างใดก็มีหก แล้วแม่ก็คือ แล้วก็ต้องเขาจะบอกว่าเลขที่เกี่ยวกับน้องมันจะออกประมาณนี้ แม่ก็ลืม เพิ่งมานึกออกเมื่อคืนค่ะ อีหลี ซังเจ้าของคือกันค่ะ พี่น้องขา พี่น้องขา แล้วก็ข่าวๆ ต่างๆ เนาะ เกี่ยวกับทางหนังของเจ้เพิ่นนั่นน่ะ ก็ไปฟังช่องลูกแม็กมาแล้ว แม่ก็ไม่ขยี้อะไรต่อ ก็ตามนั้น ตามนั้น เพราะว่าการทำหนังอะไรมันไม่ได้ง่ายนะทุกคน มันมีหลายส่วนหลายฝ่าย เพราะว่าเหมือน มันไม่ได้เหมือนบริหารวงหมอลำเด้ หนังน่ะ <laughs> ถ้ามันทำง่ายคนประสบความสำเร็จกันเยอะแล้ว มันมีหลายฝ่ายหลายคน แล้วแต่ว่าสิวันประชุมกันอาจจะเห็นไปในทิศทางเดียวกัน เอาคุยกันไปคุยกันมา โน่นนี่นั่น มันก็อาจจะไม่มีการลงตัวในการคุยกัน ก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เฮาก็มาเบิ่งต่อว่ามันสิไปจั่งใด มันสิจบจั่งใด มันสิไปได้ส่ำใด มันสิสุดแค่ไหนจั่งซี้แหม เพราะว่าแม่ไม่เคยทำหนัง และแม่ก็ไม่เคยบริหารวงหมอลำ แม่ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ตัวเล็กๆ แต่ว่าแม่มองว่ามันเรื่องใหญ่ การที่เฮาสร้างหนังเนาะ แต่ถ้าหมอลำอะ หมอลำเนี่ยมันควบคุมได้ เพราะว่าเราคือหัวหน้าวงหมอลำ แต่ว่าหนังเนี่ย มันนอกไปแล้วนะเราควบคุมเขายากในการคุยกันอะไรก็แล้วแต่เพราะทุกอย่างมันพร้อมจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงเนาะแต่ว่ากับกำลังใจเพิ่นคือเก่านั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ กำลังใจบ่มีอิหยังมากมาย เป็นกำลังใจคือเก่า ก็ดูไปเรื่อยๆเฮาก็ ดูไปเรื่อยๆ ในฐานะที่เป็นขาเชียร์ จริงๆแม่ก็ยังไม่มีเวลาแม่สิเปิดดวง แม่ฮักบุรีรัมย์นี่ ได้ชื่อมาแล้ว แล้วก็ แม่จะเกริ่นไว้ก่อนนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในการเปิดดวง แม่ฮักเพิ่นเป็นคุณย่าตัวเป็นคุณย่า เจ้าคุณย่า สมัยตอนที่น้องเป็นเจ้านางน้อยนะ อันนี้บางคนอาจจะเพ้อคิดว่าโอ้ยแม่ฮักเพิ่นจะมาคิดจังไดกับน้อง ตัดไปได้เลย สายสัมพันธ์เก่า เพิ่นเป็นคุณย่า เป็นคุณย่าในอดีตชาติ แล้วก็ส่วนลูกกรรชัยนี่ เป็นฝ่ายการเงิน <laughs> เดี๋ยวจะบอกก็ใช่สิมาดูจากเหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆบางคนก็ทำท่าจะใช่แต่มันไม่ใช่ไง ลูกกรรชัยนี่เพิ่นผ่านบททดสอบ ในอดีตชาติเพิ่นกะดูแลการเงินให้เจ้านางน้อย ชาตินี้มาเจอกันทำไมยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องเงินเพราะ ต้องพิสูจน์ตัวเอง เมื่อสิ้นชาตินั้นไปความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดีหรือความซื่อสัตย์ยังจะมีให้เจ้านางน้อยเหมือนชาติภพก่อนนั้นหรือไม่ก็ต้องมีการพิสูจน์ ลูกสังเกตสิ คำว่ามาลัย พลังเงียบน่ะเพิ่งเกิดขึ้นประมาณ ปีนี้เปล่า ใช่ไหม ปีนี้เนาะ เพราะว่าน้องมาอยู่ก็ ก้าวเข้าสู่ปีที่2เดือนมกราปีหน้ากับ2ปีเต็ม นี่น้องมาอยู่ปีกว่าเพราะนั้น คนที่เกี่ยวข้องกับน้อง จะเริ่มปรากฏตัวเด่นชัดขึ้น บางคนอาจจะเกี่ยวก็จริงแต่พอมาชาตินี้แล้วมันตกอยู่ภายใต้คำว่าละโมบโลภมาก ถ้าใครอยู่ใกล้น้องแล้วมีความละโมบโลภมากก็จะถูก ออกไปคัดออกไปโดยโชคชะตา น้องไม่ต้องทำอะไร แค่นางรู้สึกว่า คือเป็นแนวนี้ แค่นางคิดแค่นี้นะ คนคนนั้นก็จะเด่นออกไปโดยอัตโนมัติ นี่คือโชคชะตา ที่มีคนเกี่ยวพันกับเจ้านางน้อยหรือลาบูแบ้แม่รู้ว่าลูกๆอยากให้แม่เว้าถึงน้องประมาณนี้ล่ะ แต่นี่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแม่ แม่เว้าในสิ่งที่แม่สัมผัสก็แล้วกัน บางคนก็สิว่าเพ้อเจ้อไม่เป็นไร ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดแม่น้อมรับ ถ้าใครเข้ามาฟังแม่แล้วตำหนิแม่ว่าแม่เพ้อเจ้อแม่ก็แล้วแต่แม่บ่เถียงเด้อแม่บ่เถียงไผดอกจ้าแต่อย่ามาด่าหยาบคาย ถ้ามาด่าหยาบคายก็เจอกัน <laughs> เจอกันแน่นอนนะคะ แม่ก็คงไม่ปล่อยให้ใครด่าฟรีๆมั้งคะอีหลี เชื่อว่าเงินมาลัยเปิดฤดูกาลนี่แม่มากกว่า1 ล้านนะมาลัยเปิดฤดูกาลนี่แม่ว่ามากกว่า1 ล้าน เพราะเหลือเวลาอีก2 เดือนแล้วมั้ง2 เดือนเปิดฤดูกาลเพราะปิดฤดูกาล3 เดือน นี่1 เดือนก็ผ่านไป1 เดือนกำลังจะผ่านไป เพราะเขาปิดฤดูกาลวันที่29ใช่ไหมล่ะ แล้วก็อีกเดือน2 เดือนกว่าๆก็จะเปิดฤดูกาลแล้ว ทีนี้แม่เชื่อว่ายอดมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ FC เฉพาะเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็น200,000 300,000แล้วบอกเออเดี๋ยว
ขอโทษค่ะ ไม่มีเลข
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่โทรหาป๊าป๊าแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหล
เออ อยู่ในบ้าน เอออยู่ในวัดไปก่อน พี่กำลังจะออกไป
อ๋อโอเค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 
แม่เชื่อว่าเปิดฤดูกาลมาลัยอีหน่อยๆ น่าจะล้านกว่า เพราะมันยังเหลืออีกหลายงวดเว้ย <laughs> แค่งวดนี้ก็ แม่ไม่รู้ว่าถึง200,000ไหมเมื่อวาน ถึง200,000หรือเปล่า แต่ก็น่าจะถึง เพราะเขาถูกกันเยอะ ยกเว้นกู <laughs> ฝันเห็นน้องก็ยังนึกไม่ได้ ลืม ลืม คิดแต่ว่าฉันจะพูดถึงประเด็นอะไรนะ ลืมความฝันเจ้าของยังวะ ฝันเห็นน้องตัดผมสั้น ก็ความหมายคือเพิ่นเบิดเคราะห์เบิดโศกนั่นล่ะ อีหล่าน้อยนะ ก็เหมือนแม่ พ่อกรรชัย ลูกกรรชัยพูดนั่นล่ะ ใครที่ศรัทธาอุ๋งอิ๋ง รักน้องด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ บ่ผิดหวังดอกครับ ลาวว่า ไปกดติดตามลาว เบิ่งลาวทุกคลิป บางคนเบิ่งแล้วก็บ่สนใจซื้อคือเก่า บุญบ่มีพี่น้องขา พี่น้องขา บุญเราไม่ถึงไง เราเห็นอยู่ตัวเลขอยู่ลอยอยู่ข้างหน้า ยังบ่มีปัญญาเอา แม่หญิงก็เหมือนกัน เสือกไปเอาสามตัว ทีนี้แม่ที่แม่ไม่รู้คือทะเบียนรถ 339 3360 น่ะ แม่บ่ฮู้ แม่ลืม ฮู้แต่ว่า 360 แม่ก็เลยซื้อไปแล้ว ถ้ารู้ว่ามี 336 แม่ก็เปรี้ยงเข้าไปเมื่อวาน ถืกแน่นอน ถืกแน่นอน เพราะแม่ชอบซื้อสามตัว สองตัวนี้ก็ แต่ถ้าแม่ซื้อแม่ก็น่าจะซื้อแต่ข้างล่าง 36 นะ คงไม่เล่นข้างบน บ่ถืกคือเก่าล่ะพี่น้องขา พี่น้องขา คือจั่งพ่อใหญ่คำผานลาวน่ะ ลาวซื้อ 21 ผัดไปซื้อข้างบน 28 ลาวบ่เล่นข้างล่าง ลาวก็สลับไปสลับมาคือกันล่ะวะ อย่าว่าแต่เจ้าของ พ่อใหญ่คำผานก็คือกัน แม่ไปจอบเบิ่งเพิ่นอยู่ 21 ข้างบนว่าซั่น 28 ข้างล่างลาวว่า ลาวก็บ่ถืกคือกัน <laughs> ยังบ่ถึงคิวซุมเฮาก็ยังว่า สวรรค์เพิ่นก็สิจัดลำดับให้อยู่ดอก บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง แต่ว่างวดหน้าก็ยังมีอยู่ เชื่อว่ามาลัยเปิดวงอีหล่าน้อย แม่ว่าน่าจะทะลุ 2 ล้าน เพราะว่าลูกกรรชัยก็เริ่มทำมาลัยให้น้องแล้วอะ อีก 2 เดือน แล้วคิดเหรอว่าคนถูกหวยเขาสิให้หน่อยๆ เขาก็ให้เป็นหมื่นเป็นแสนพู้นน่ะ นี่ถ้าแม่หญิงถูกเป็นหลักแสน กูก็ให้หมื่นเหมือนกันละวะ แต่มันบ่ถูกนะ แล้วก็รอว่าให้ป๊าป๊าขายบ้านได้ก็สิให้หล่า 10,000 อยู่ มันยังขายบ่ได้พี่น้องขา พี่น้องขา อีหลี ขายยากขายเย็นแท้ว่ะ ให้ป๊าป๊าขายบ้านได้สำเร็จได้แม่ ลูกอุ๋งอิ๋งเอ้ย ก็สิเป็นไปตามคิวคือว่าล่ะ คนขอเพิ่นหลาย แต่บางคนก็ไปขอครั้งแรกก็ได้เลยได๋ มันอยู่ที่ว่า จิตมัน เขาเอิ้นว่ามันสปาร์กกันน่ะ จิตที่เราอธิษฐานไปสปาร์กกับความสำเร็จที่เพิ่นปล่อยออกมา มันก็คว้าได้ แต่เหมือนแม่ แม่จะได้ยอดผู้ติดตามซะมากกว่า โชคลาภจากน้องบ่ค่อยสิโดดเด่นปานใด เอาตรงๆ เลย ไม่ค่อยโดดเด่น ก็ถูกส่วนมากก็จะเป็นเลขตัวเอง ถอดไพ่อย่างนี้ค่ะ แต่ก็ถือว่าที่ได้โอนให้น้อง เพราะว่า FC น้องมาติดตามแม่หญิง ให้ FC ฮู้ว่าแม่หญิงมีผู้ติดตามจากน้อง แล้วแม่หญิงก็ได้แบ่งปันน้องด้วย บ่แม่นว่าเอาได้ก็กินผู้เดียวบ่แบ่งน้องซี้แหมคะ นี่คือสิ่งที่แม่หญิงคิด แต่ถ้าแม่หญิงได้โชคลาภจากน้องโดยตรงอะ สมมุติแม่หญิงถูกหมื่น ถูก 10,000 จากน้องนะ แม่ก็จะให้น้อง 1,000 ถ้าถูกแสนให้หมื่น ถ้าถูกล้านให้แสน ถ้าถูกวันที่ 1 ให้ล้านหนึ่ง แม่คำนวณไว้อย่างนี้ แต่มันก็ยังมาบ่ฮอดจักเทื่อ แต่ก็หวังว่าจะมาถึงเร็วๆ นะ รางวัลที่ 1 น่ะนะ <laughs> ก็อีกสักครู่เจอกันในไลฟ์สดนะลูกทุกคนเนาะ ไลฟ์นี้แม่ก็เอามา เอ้ย คลิปนี้ก็พูด เว้าถึงว่า เปิดฤดูกาลมาลัยอีหล่าน้อยน่าสิทะลุ 2 ล้าน มากกว่า 1 ล้านแน่นอน แม่คิดว่าจั่งซั้น แล้วก็เพราะทุกคนได้รับปาฏิหาริย์ ได้รับสิ่งมหัศจรรย์ไปนำกัน แม่น่ะจะเน้นมาทางยอดผู้ติดตาม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบเนี้ยค่ะ อันนี้ก็แม่ก็ขอบคุณด้วยค่ะเด้อ แต่ว่าส่วนรายได้มันก็บ่ได้หลาย เพราะว่าของแม่มันเป็นไลฟ์แนวตั้ง โฆษณาเข้าน้อยมาก คือยูทูบเขาจะให้ไม่เยอะ เขาให้สลึงหนึ่ง สลึงหนึ่ง ถ้าแม่จะได้ก็ได้จากการที่ทุกคนโยนสติกเกอร์มาให้แม่ แล้วก็สมาชิกช่องแบบนี้ค่ะ ถ้ามีสมาชิกช่องมีสติกเกอร์ แม่ก็จะได้เยอะอยู่ แต่ถ้ารอจากโฆษณาที่ FC มาดูให้น่ะ คือน้อยมาก ส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยเบิ่งให้แม่ดอก ถึงเบิ่งมันก็มันน้อย เพราะโฆษณาเข้านิดเดียวเอง แต่แม่ก็ไม่เป็นไร แม่ชอบการไลฟ์แบบนี้ ไม่ถนัดแนวนอน อีหลี เดี๋ยวเจอกันจ้ะ สวัสดีจ้ะ